ฟังพระไตรปิฎก ยกทุกข์ที่เต็มอกออกไป EP ที่118 เสียงอ่านพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่1 หน้าที่118 ข้อที่41 โดยอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวท ประจำวันอังคารที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุ แล้วให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป แต่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุ แล้วให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ได้ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว แต่ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุ แล้วให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ แต่ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์บัณฑะผู้ตื่นมาในสำนักภิกษุแล้วให้อมองค์กำเนิดด้วยปาก คือของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอไม่ยินดีการเข้าไป ไม่ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ไม่ยินดีการหยุดอยู่ ไม่ยินดีการถอนออก ไม่ต้องอาบัติ ห้ามนุสสะปัณฑกะสุตตกะจตุตกะทัพ พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์บัณฑะผู้หลับมาในสำนักภิกษุ แล้วให้ทับองค์กำเนิดด้วยวัจจมัค คือของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุมีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะมีเครื่องลาดของภิกษุก็มีเครื่องลาดหนึ่ง ของบัณฑะไม่มีเครื่องลาดของภิกษุก็ไม่มีเครื่องลาดหนึ่ง ถ้าเธอยินดีการเข้าไป ยินดีการเข้าไปถึงที่แล้ว ยินดีการหยุดอยู่ ยินดีการถอนออก ต้องอาบัติปาราชิก